ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับกลับมาพบกันอีกแล้วครับกับช่องรถไถนะครับคลังเกษตรยนต์นะครับมื้อนี้นะครับกับพามาชมนะครับตัวฮอตตัวแรงของเรานะครับ MF 4708นะครับ Global Series นะครับ ขนาด85แรงม้านะครับ มื้อนี้นะครับกับที่พามาเบิงระบบคลัตช์นะครับของ4708นะครับเนื่องจากว่านะครับที่ผ่านมานะครับมีพ่อแม่พี่น้องนะครับที่ให้การสนใจนะครับในตระกูล Global Series เนี่ยโทรมาสอบถามหลายนะครับว่า ระบบคลัตช์มันเป็นยังไงคือได้ยินข่าวว่าคลัตช์มันนิ่มนะครับคลัตช์มันนิ่มนะครับก็เดี๋ยวมื้อนี้จะพามาเบิ่งนะครับเพราะว่าคันนี้ก็ได้มีโอกาสพอดีลูกค้านะครับคันนี้รถใส่มา3ปีลูกค้าเอาเข้ามา service ครับมื้อนี้นะครับมี service ในเรื่องของการเปลี่ยนชุดคลัตช์ครับพ่อแม่พี่น้องอ่ะเดี๋ยวเรามาเบิ่งกันก่อนนะครับระบบการเข้าเกียร์เหยียบคลัตช์ครับ ตัวนี้นะครับ12เกียร์เดินหน้านะครับ12เกียร์ถอยหลังนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับอ่ะกล้องมาเบิ่งฟังขาคลัตช์นี่ครับพ่อแม่พี่น้อง ครับตัวนี้นะครับเป็นคลัตช์แบบนิ่มเลยนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ เคล็ดลับนะครับของชุดคลัตช์ตัวนี้นะครับของ Global Series ตัวนี้นะครับเป็นซุ้มคลัตช์แบบรถยนต์นะครับใช้คลัตช์แผ่นเดียวแบบแห้งนะครับ ก็จะมี ซุ้มคลัตช์คล้ายๆรถยนต์เลยครับระบบการเข้าเหยียบคลัตช์เข้าเกียร์นะครับ เหมือนรถยนต์เลยนะครับทีนี้เดี๋ยวสร้างกสิมาลือ แล้วก็ตัดท่อนนะครับเปลี่ยนคลัตช์ให้กับรถ 4708 คันนี้อายุ3ปีแล้วเดี๋ยวถ่าตรงนี้แป๊บนึงเดี๋ยวผมไปหยิบแผ่นคลัตช์มาให้เบิ่งครับ ครับนี่ครับเป็นตัวอย่างของแผ่นคลัตช์นะครับตัวนี้เป็นแผ่นใหม่นะครับพ่อพี่น้องนะครับ ของแมสซี่เฟอร์กูสันนะครับเราใช้ยี่ห้อ LUK นะครับ LUK นะครับ LUK นะครับตัวนี้ก็จะเป็นลักษณะของคลัตช์อย่างนี้ก็จะมีซุ้มคลัตช์นะครับมีตัวกดคลัตช์นะครับแบบรถยนต์เลยนะครับดังนั้นเป็นจุดหนึ่งนะครับเป็นจุดเด่นของ แมสซี่เฟอร์กูสันตระกูล Global Series เลยก็ว่าได้ครับที่ทำให้นะครับระบบการเข้าเกียร์นุ่มนวล มีความเสถียรในการเข้าเกียร์คล่องตัวนะครับก็ ฝากไว้ครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่ถามมานะครับก็ได้เห็นแล้วนะครับนี่เอาให้เบิ่งใกล้ๆนะครับนี่เป็นแผ่นคลัตช์แผ่นใหม่นะครับที่จะนำมาเปลี่ยนให้กับลูกค้านะครับรถคันนี้ก็ใส่งานมาประมาณ3ปีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับก็ตามสภาพครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ ก็โอเคครับคลิปนี้ฝากไว้ซ้ำนี้ครับสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่ถามเข้ามากันหลายนะครับเรื่องระบบคลัตช์ว่าเป็นแบบไหนเอามาให้เบิ่งกันแล้วนะครับไว้พบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ